สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา รูทเจ้าตัว Asus ROG Phone 3 กัน ก็เป็นมือถือที่ยังค่อนข้างใหม่อยู่นะ ใหม่เลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้าง เป็น Snapdragon 865 Plus CPU 865 Plus แล้วก็ RAM 12 นะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาจับมันรูทกัน ก่อนอื่นเลย เครื่องเราก็ต้องติดตั้งเจ้าตัว Magisk Manager นะ ก็ไปหาโหลดได้เลยเป็นไฟล์ APK ในเว็บปกติได้เลย ทีนี้เราจะติดตั้งมันนะตรงเนี้ยมันยังไม่ติดตั้งแอป root ตัวเนี้ยให้เราดาวน์โหลดไฟล์ ROM จากเว็บไซต์ ASUS มา ก็เมื่อเราดาวน์โหลดเราจะได้เป็นไฟล์นี้มา เป็น UL ASUS เป็น zip ไฟล์มาแบบนี้นะ ให้เราแตกไฟล์ตัวที่ผมใช้ทดลองจะเป็นเวอร์ชัน 4.7 ให้เราแยกไฟล์มา แตกไฟล์ออกมา อันนี้ผมแตกออกมาแล้ว มันก็จะได้แบบนี้ เนี่ยนะ พอแตกไฟล์ออกมาเสร็จ เราจะมองหาเจอเป็นไฟล์ boot image ตัวนี้นะ ให้เราย้ายไฟล์ boot image เนี่ยมาใส่ใน ROG 3 ของเรา เมื่อเสร็จแล้วใน ASUS ของเราเปิดที่ไฟล์ เราจะเห็นไฟล์ boot image ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่ให้เราคลิกที่ Magisk เปิดแอป Magisk ขึ้นมา แล้วเรากดติดตั้ง กดแล้วก็เลือก install ทีนี้ install จะอันนี้เป็นดาวน์โหลด zip ไว้แฟลชใน TWRP แต่ทีนี้ ROG 3 ยังไม่มี TWRP ให้เราเป็น select and paste file แล้วก็มองหาไฟล์ที่เราโยนเข้ามาเมื่อสักครู่เนี่ยนะ ROG 3 ทีนี้เราก็เลือกไฟล์ boot image เมื่อสักครู่แล้วทีนี้เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่ให้มันเสร็จ เมื่อมันโหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันจะแฟลชของมันเองเห็นไหม เมื่อแฟลชเสร็จทำยังไงต่อแฟลชเสร็จแล้ว ในดาวน์โหลด จะขึ้น Magisk Patcher Image เป็นไฟล์ Image นะ ให้เรานำไฟล์นี้ไปแฟลช จะแฟลชยังไง ก็เราดึงไฟล์ตัว เข้ามาในตัว Asus ROG 3 เนี่ย Asus ROG 3 แล้วเข้ามาที่ Internal Store แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด คุณจะมองเห็นไฟล์มันอยู่ ถ้ามันยังมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นให้ ถอดตัวนี้ออกมา แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ เมื่อขึ้นแล้ว ให้เราเปิดมา แล้วก็ Asus ROG 3 เหมือนเดิม จากนั้นให้มาที่ดาวน์โหลด คุณจะมองเห็นไฟล์ตัวนี้ เห็นไหม ใน rog 3 Magisk Patcher Image ให้เราก็ไฟล์นี้มา จากนั้นเข้ามาที่ ADB เข้าหาที่ ADB แล้วก็วางไฟล์ไว้ วางไฟล์ที่เรา copy มาเมื่อสักครู่ ทับไว้ ก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา Magisk Patcher Image ทีนี้ในคีย์บอร์ดเราให้เรากดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วก็ คลิกซ้าย คลิกขวา มันจะขึ้นคำสั่งว่า Open Command Window here ก็ให้เราคลิกเข้าไป พอคลิกเสร็จแล้ว ที่มือถือของเรา ให้เรา กด Reboot Restart Restart แล้วจังหวะที่ Restart ให้เรา กดปุ่มเพิ่มเสียง ค้างไว้ เมื่อเข้ามาหน้านี้ ให้เรากดเลื่อนลงมา เข้ามาหน้านี้แล้ว ที่โทรศัพท์ของที่คอมพิวเตอร์ของเราให้พิมพ์ว่า fastboot device โอเค มันก็จะขึ้นคำสั่งนะ แล้วให้เราพิมพ์ คำว่า fastboot flash s flash boot fastboot flash boot แล้วเราโยนไฟล์ boot image เมื่อสักครู่ เข้ามา เนี่ยนะ เมื่อแฟลชเสร็จสิ้นปุ๊บ ที่มือถือของเราให้เรารีบูต เดี๋ยวรอมันเปิดระบบ เมื่อเปิดระบบแล้วให้เรา เปิดขึ้นมา เดี๋ยวรอมันรันแอปสักครู่หนึ่ง เน็ตไม่ค่อยดี คุณจะเห็นว่า มันติดตั้งแล้ว แล้วก็ ติดตั้งเรียบร้อย ทีนี้ เราจะทำไงต่อ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันรูทได้ไหม เพราะเดี๋ยวจะทำการโยนโมดูลสักตัวหนึ่งเข้ามา ก็เดี๋ยวจะใช้โมดูลเป็นตัวนี้นะ โหมด Optimum for 865 Magisk โอเค เดี๋ยวรีสตาร์ทเครื่อง โอเค เรียบร้อย ก็เป็นการติดตั้งรูทที่ง่ายๆเลย ไม่ได้ยากอะไรมากมายเลย ขอบคุณครับ ยังไงก็ติดตามรับชมคลิปผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ